สวัสดีค่ะ ส่งท้ายเดือนพฤษภาคมต้อนรับเข้าสู่เดือนมิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันอีกแล้วนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะสำหรับกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมาค่ะนายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พร้อมด้วยนายบุญชัยสมใจนายราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองข้าราชการศาลทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดระนองสมาคมแม่บ้านมหาดไทยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรณวัดสุวรรณคีรีวิหารพระอารามหลวงจากนั้นได้ร่วมวางพานพุ่มดอกไม้พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีที่ทรงมีคุณูปการต่อประสงค์นิกรชาวไทย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนองบูรณาการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานร่วมจัดงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายบุญชัยสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติภายใต้ชื่อแรงงานระนองร่วมใจป้องกันภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพนักงานนายจ้างลูกจ้างรวมถึงผู้ใช้แรงงานร่วมกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติอย่างสนุกสนาน จังหวัดระนองคิกออฟรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกหลังพบมีผู้ป่วยกว่า หกสิบ รายในครึ่งปีแรกที่บริเวณศาลาคุณธรรมมูลนิธิระนองสงเคราะห์พงไล้จับอิกเซียวเกาะตำบลบางริ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองโดยนายราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานเปิดงานร่วมรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกจังหวัดระนองซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนอง ตำรวจภูธรจังหวัดระนองสร้างครูวัคซีนไซเบอร์ป้องกันภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแก่ประชาชนโดยพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาคแปดเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการสร้างภาคีเครือข่ายป้องกันภัยอาชญากรรมเทคโนโลยี เยาวชนแล่นเรือใบเชื่อมใจสองแผ่นดินระนองเกาะสองเมียนมาได้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยจัดขึ้นที่อนุสาวรีย์พระเจ้าบุเรงนองจังหวัดเกาะสองสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาโดยมีนายบุญชัยสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพร้อมด้วยนายโซอ่าวผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะสองร่วมเป็นประธานปิดโครงการค่ายเยาวชนแล่นใบเชื่อมใจสองแผ่นดินระนองเกาะสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดระนองเดินทางไปรับมอบเรือท่องเที่ยวน้ำใจสองจากทางการเมียนมาหลังสิ้นสุดคดีบุกรุกน่านน้ำโดยนายบุญชัยสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพร้อมด้วยพันเอกภูมิพัฒน์บุญเรืองขาวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ในฐานะประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาจังหวัดระนองและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเดินทางไปยังบริเวณท่าเทียบเรือมิ้วมะบอตาตาจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาเพื่อพบกับพันเอกอ่าวแทดอู้ผบ.ยุทธศาสตร์เกาะสองเมียนมาและนายอู้โซอ่าวผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะสองโดยลงนามร่วมกันในเรื่องที่ทางการเมียนมาได้ส่งมอบเรือท่องเที่ยวสำหรับตกปลาน้ำใจสองหลังสิ้นสุดคดีบุกรุกน่านน้ำ แล้วก็มาติดตามเรื่องของบรรยากาศก่อนวันเลือกตั้งนะคะโดยการเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะที่จังหวัดระนองนะคะก็มีความคึกคักค่ะในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประชาชนผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในจังหวัดระนองก็ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคักตั้งแต่เปิดหีบเวลา แปดนาฬิกานะคะโดยนายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าพร้อมกับประชาชนค่ะนายบุญชัยสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองในฐานะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดระนองได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของการเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจากความร่วมมือของทุกฝ่ายค่ะและช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งนะคะในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระนองก็ได้จัดกิจกรรม Big Day เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะซึ่งก็มีนายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนำประชาชนชาวจังหวัดระนองเดินพาเหรดสร้างความเข้าใจและเชิญชวนประชาชนในพื้นที่นะคะให้ไปเลือกตั้งกันให้มากที่สุดค่ะโดยมีนายบุญชัยสมใจนายราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะคะรวมไปถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระนองหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนชาวระนองนะคะก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมเดินพาเหรดเชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันให้มากที่สุดค่ะและในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็เป็นวันเลือกตั้งและบรรยากาศก็คึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเปิดหีบเลยค่ะเมื่อประชาชนชาวระนองต่างออกจากบ้านมาเลือกตั้งสสนะคะนายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่อำเภอกะเปอร์และอำเภอสุขสำราญที่จังหวัดระนองค่ะโดยแต่ละหน่วยเลือกตั้งต่างก็มีความพร้อมและสามารถอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกันอย่างเต็มที่ค่ะ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระนองให้การช่วยเหลือบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดรุ่นที่หนึ่งเสริมสร้างความเข้มแข็งร่างกายและจิตใจนะคะรวมถึงการปรับทัศนคติและฝึกฝนทักษะอาชีพในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวค่ะจัดขึ้นที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดระนองโดยมีนายบุญชัยสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานพิธีปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดระนอง จังหวัดระนองรับมอบเหรียญสดุดี หนึ่งร้อย ปีการลูกเสือ พร้อม เอ็ม โอ ยู ลงนามบันทึกความร่วมมือทางการลูกเสือรัฐเกดะ ดารุนฮามาน และรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซีย โดยนายสักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ให้การต้อนรับคณะของรองผู้อำนวยการกรมการศึกษาภาครัฐ เกดะดารุนอามาน และคณะเจ้าหน้าที่การลูกเสือมาเลเซีย ในการเชื่อมความสัมพันธ์ สร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคี และมีความเจริญก้าวหน้า ปฏิบัติตนตามกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือ จังหวัดระนองลงพื้นที่ตักเตือน สร้างความเข้าใจรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างรับจ้าง ให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยนายประยูร ภูลสวัสดิ์ป้องกันจังหวัดระนอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดระนอง กอรมนจังหวัดระนอง เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดระนอง สำนักงานแรงงานจังหวัดระนอง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมลงพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจและตักเตือนแก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างในจังหวัดระนอง โดยทางจังหวัดจะเริ่มจับกุมดำเนินคดีรถสามล้อพ่วงข้างรับจ้างทั้งห้าอำเภอของจังหวัดระนอง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปอย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองลากันไปแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ